ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลำปางค่ะ สนธิกำลังบุกตรวจสอบพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้านสุดเขตอำเภอแม่พริก หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มมอดไม้แอบลักลอบเข้าพื้นที่ป่าสงวนเพื่อตัดโค่นต้นประดู่ก่อนเตรียมชักลากออกจากป่าทำไม้เถื่อนขายค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปางสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและรักษาป่าที่ลป.1 แม่พริก เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งติดตามไล่ล่ากลุ่มมอดไม้ที่ได้แอบทำการลักลอบเข้าไปตัดไม้ประดู่ป่าขนาดใหญ่ในเขตพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่พริกที่บริเวณแนวลำห้วยแม่ยางพร้อมเตรียมการที่จะชักลากนำไม้ออกจากเขตป่าสงวนอย่างผิดกฎหมาย
จากการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะครับพบไม้หวงห้ามถูกหั่นแบ่งเป็นท่อนๆวางเรียงกันอยู่ทั่วทั้งบริเวณครับจากการตรวจสอบไม้ดังกล่าวนี้นะครับพบว่าเป็นไม้ประดู่ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามตามพรบป่าไม้โดยไม้ทั้งหมดครับมีจำนวน 5 ท่อนวัดปริมาตรได้นะครับ 3.90 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็นมูลค่ากว่า 136,500 บาทครับ แต่หากว่าไม้ประดู่ชิ้นนี้นะครับหลุดลอดออกไปอย่างประเทศครับก็จะทำให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัวครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็วางกำลังเฝ้าติดตามโดยหวังว่ากลุ่มมอดไม้จะกลับมาชักลากไม้ออกไปผ่านไปหลายวันก็ไม่พบวี่แววค่ะก็คาดว่ากลุ่มมอดไม้คงรู้การเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่เพราะว่าทางเข้าออกป่าท้ายหมู่บ้านแห่งนี้มีเพียงทางเดียวและก็ห่างไกลมากด้วยนะคะหลังจากที่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็ได้ร่วมกันยึดไม้ของกลางทั้งหมดไปเก็บไว้ที่หน่วยป้องกันและรักษาป่าที่ลป.1 แม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางและทำการบันทึกแจ้งความให้ทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่พริกได้สืบหาตัวผู้กระทำผิดและนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ